สวัสดีครับ อยู่น้ำปลาปูนะครับ อันเมื่อนี้ ไปยามเบ็ดมาหัน ปลากินเบ็ดครับ แต่ว่าลืมแนวตักครับ กลับมาเอา ไม่รู้ว่ามันสิยั่งบ่ยั่งนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับ อยู่ฟังพุ่นไหมครับเนี่ย ไปครับ มาหอดแล้วครับมาหอดแล้ว เสียงนี่นะครับมัน บอฟุกจับไปมันดึงนะครับ พายกลับไปเอาแนวมาตักมาหันลืม ลืมติดมาก ลุ้นน้ำกันนะครับ นี่อยู่นี่บ้าง ยังอยู่ครับยังอยู่ ตื่นเต้นครับพี่น้องตื่นเต้น ครับ โอ้โหเป็นปลายังครับดึงดึงแห้งครับ พูดทกแห้งครับพี่น้องนู่นปลาเครื่อง ดึงแห้งแห้งสิใส่เงี้ยปลาไว้นะครับ ก็เลยหอดแห้ง เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ได้แล้วครับ โอเคนะครับ โอ้มาแล้วครับนี่ ว่าเหนียวเนี่ยปลามาเสียบไว้ครับว่าน หันลงมายามรอบก็เลย มาดึงเขียกลง นี่ปลากินไปลืมแนวตักกลับไปเอาไหมครับ ใครอยู่ครับปลามันยังยั่งให้อยู่ครับ แกะเบ็ดออกเลยครับ มาแล้วครับมึง ยามมึงอีก เบิดเลยครับ โอ้ตัวนี้ประมาณ เจ็ดกิโลนี่นะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ลงมาสวยๆครับมันนี้ คุ้มค่าแล้วครับมันนี้ มื้อเช้าฝนตกแห้งครับ ก็บ่เลยบ่ได้ลงมายามบัดนี้ลงมายามรอบ เออ ครับ บ่าวฟุกต้องอำลาพาจากไปก่อนนะครับเนาะมื้อมายามเบ็ดครับ